บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าฐานข้อมูลออนไลน์คืออะไร วันนี้เราจะมาบอกถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับฐานข้อมูลออนไลน์นะครับ ฐานข้อมูลออนไลน์หรือ Online Database เป็นทรัพยากรสารสนเทศประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญในการให้บริการของห้องสมุด ฐานข้อมูลออนไลน์จะหมายถึงฐานข้อมูลที่ให้บริการผ่านทางระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และให้บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผู้จัดการฐานข้อมูลหรือสำนักพิมพ์สามารถปรับปรุงฐานข้อมูลให้ทันสมัย และผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา ประเภทของฐานข้อมูลออนไลน์ สามารถแบ่งตามเนื้อหาสารสนเทศได้ออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง ฐานข้อมูลบรรณานุกรม หรือ Bibliographic Database หมายถึงฐานข้อมูลที่ให้ข้อมูลทางบรรณานุกรม เช่น ชื่อผู้แต่ง ชื่อเรื่อง หัวเรื่อง อาจมีสาระสังเขปเพื่อแนะนำผู้ค้นคว้าให้ไปอ่านรายละเอียดจากต้นฉบับจริงได้ เช่น ฐานข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศในห้องสมุด หรือ โอ แพ็ค ฐานข้อมูล Scopus เป็นฐานข้อมูลบรรณานุกรมและสาระสังเขป ให้ข้อมูลการอ้างอิงผลงานวิจัย หรือ Citation Database ครอบคลุมสิ่งพิมพ์ประเภทวารสาร ในสาขาวิชาหลักคือ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ ใช้เป็นแหล่งข้อมูลเพื่อการประเมินคุณภาพผลงานวิจัยวิชาการ ฐานข้อมูล อี ริก ให้ข้อมูลบรรณานุกรมและสาระสังเขปของหนังสือและบทความจากวารสารด้านการศึกษา สอง ฐานข้อมูลเนื้อหาฉบับเต็ม หรือ Full Text Database หมายถึงฐานข้อมูลที่ให้สารสนเทศครบถ้วน เช่นเดียวกับต้นฉบับ เช่น ฐานข้อมูล SciDirect ฐานข้อมูล ไอ ทริปเปิล อี หรือ เอ ซี เอ็ม Digital Library เป็นต้น
วิธีการเข้าใช้ฐานข้อมูลของสำนักหอสมุดธรรมศาสตร์ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดธรรมศาสตร์ ซึ่งก็คือ library dot t u dot a c dot t h เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับหน้า OneSearch ทางด้านซ้ายมือของ OneSearch จะมีแถบเมนูมากมายหลากหลาย ให้เราเลือกที่เมนู Online Database และลิงก์ก็จะนำพาเรามาสู่รายชื่อของฐานข้อมูลที่ทางสำนักหอสมุดธรรมศาสตร์ได้ทำการบอกรับไว้ ซึ่งก็จะมีบอกรายละเอียดถึงฐานข้อมูลแต่ละชื่อว่าเป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้าง โดยจะมีการเรียงลำดับอักษรของชื่อฐานข้อมูลต่างๆ เป็นแบบพจนานุกรม A ถึง Z
ต่อมาเราจะพูดถึงตัวอย่างของฐานข้อมูลกันนะครับ ฐานข้อมูล เอ บี ไอ Inform จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมข้อมูลด้านธุรกิจ การเงินการธนาคาร การตลาด เศรษฐกิจ ครอบคลุมวารสารที่นำมาทำดัชนีกว่า หนึ่งพัน ชื่อ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน มีทั้งฐานข้อมูลบรรณานุกรมและสาระสังเขป และฐานข้อมูลเนื้อหาสมบูรณ์หรือที่เรียกว่า Full Text นะครับ ฐานข้อมูล Agricola จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาการเกษตร พฤกษศาสตร์ ดิน น้ำ สิ่งแวดล้อม สัตวศาสตร์ และสาขาที่เกี่ยวข้อง สิ่งพิมพ์ที่นำมาทำดัชนีมีทั้งวารสาร งานวิจัย วิทยานิพนธ์ สิทธิบัตร รายงานการประชุมทางวิชาการ ซึ่งมีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปัจจุบัน ฐานข้อมูล เอดส์ไลน์ จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมด้านโรคเอดส์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ สาธารณสุขศาสตร์ และสาขาที่เกี่ยวข้อง มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปัจจุบัน ครอบคลุมวารสารกว่า สามพัน ชื่อ สิ่งพิมพ์รัฐบาล เอกสารทางวิชาการ รายงานการประชุมทางวิชาการ งานวิจัย ฐานข้อมูล Biosis Preview จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาชีววิทยา ไบโอเคมี พันธุศาสตร์ กายวิภาคศาสตร์ และสาขาที่เกี่ยวข้อง มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปัจจุบัน ผู้จัดจำหน่ายมักจัดแบ่งข้อมูลออกเป็นฐานข้อมูลย่อยๆ ตามช่วงเวลา เนื่องจากเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ครอบคลุมเอกสารทางวิชาการ รายงานการประชุมทางวิชาการ บทความจากวารสารประมาณ หกพัน ชื่อ และสิ่งพิมพ์ต่างๆ ฐานข้อมูล Cancerit จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมด้านโรคมะเร็ง ชีววิทยา วิทยาศาสตร์สุขภาพ สาธารณสุขศาสตร์ และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมบทความวารสาร เอกสารประกอบการประชุมสัมมนา สิ่งพิมพ์รัฐบาล งานวิจัย หนังสือ นอกจากนี้ข้อมูลบางส่วนยังได้มาจากฐานข้อมูล MEDLINE ด้วย ฐานข้อมูล CINAHL จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ การบำบัดรักษาผู้ป่วย การดูแลสุขภาพ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปัจจุบัน ครอบคลุมวารสารภาษาอังกฤษในสาขาพยาบาลศาสตร์ และสาขาที่เกี่ยวข้องกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ชื่อ เอกสารทางวิชาการของสมาคมวิชาการและวิชาชีพพยาบาล ฐานข้อมูล Criminal Justice Abstract จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมด้านอาชญาวิทยา กฎหมาย การปกครอง และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน ครอบคลุมวารสาร หนังสือ รายงานทางวิชาการ วิทยานิพนธ์ และวัสดุไม่ตีพิมพ์ทางด้านอาชญาวิทยาและสาขาที่เกี่ยวข้อง ฐานข้อมูล Current Content Search จะมีขอบเขตเนื้อหาเป็นสารบัญวารสารวิชาการกว่า เจ็ดพัน ชื่อ ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ ครอบคลุมข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ปรับปรุงความทันสมัยรายสัปดาห์ ฐานข้อมูล Dissertation Abstract Online จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกและโทของมหาวิทยาลัยในอเมริกาเหนือ ในเกือบทุกสาขาวิชา ซึ่งมีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ฐานข้อมูล Ecolit ผลิตโดย American Economic Association จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ อุตสาหกรรม ธุรกิจการเงิน สถิติ และสาขาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมบทความวารสาร หนังสือ วิทยานิพนธ์ รายงานการประชุมทางวิชาการ ซึ่งมีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ฐานข้อมูล ไอ เอส Compendex จะมีขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ เทคโนโลยี การขนส่ง และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมวารสารที่นำมาทำดัชนีกว่า สองพันหกร้อย ชื่อ รายงานวิชาการ เอกสารการประชุมทางวิชาการ ซึ่งมีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปัจจุบัน
อีริค ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมสาขาวิชาศึกษาศาสตร์ การแนะแนว หลักสูตร ครอบคลุมวารสารที่นำมาทำดัชนีกว่า เจ็ดร้อย ชื่อ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก จนถึงปัจจุบัน จีโอเรฟ ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมสาขาวิชาภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสาขาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมวารสารในภาษาต่างๆ กว่า สี่สิบ ภาษา จำนวนกว่า สามพัน ชื่อ นอกจากนี้ยังมีวิทยานิพนธ์ รายงานทางวิชาการ แผนที่ ไอ ทริปเปิล อี ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาศาสตร์ และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมรายงานทางประชุมวิชาการ และวารสารต่างๆ International Political Science Abstract ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมวิชารัฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รัฐประศาสนศาสตร์ ครอบคลุมวารสารวิชาการ หนังสือรายปี มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงปัจจุบัน ลิซ่า ขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ ครอบคลุมวารสารที่นำมาทำดัชนีกว่า ห้าร้อย ชื่อ จาก หกสิบ ประเทศ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า จนถึงปัจจุบัน เมดไลน์ ขอบเขตเนื้อหาครอบคลุมสาขาวิชาแพทยศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ การพยาบาล และสาขาที่เกี่ยวข้อง เป็นฐานข้อมูลมีขนาดใหญ่ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก จนถึงปัจจุบัน เอ็น ที ไอ เอส ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมงานวิจัยซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม จนถึงปัจจุบัน ไซลิงโฟ ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมสาขาวิชาจิตวิทยาและสาขาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมงานวิจัยทางจิตวิทยาของนักวิจัยประเทศต่างๆ กว่า สี่สิบห้า ประเทศ บทความวารสาร วิทยานิพนธ์ รายงานทางวิชาการ หนังสือ Sociological Abstract ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมสาขาวิชาสังคมวิทยา มนุษยวิทยา จิตวิทยาสังคม และสาขาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมวารสาร หนังสือ เอกสารทางวิชาการ Toxline ขอบเขตฐานข้อมูลครอบคลุมด้านพิษวิทยา สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์สุขภาพ และสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมหนังสือ สิ่งพิมพ์ งานวิจัยต่างๆ มีข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก จนถึงปัจจุบัน ฐานข้อมูลดังกล่าวข้างต้นนั้น เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งยังมีฐานข้อมูลอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากที่ให้บริการในเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดธรรมศาสตร์